แล้วมาถึงวัดกวนอิมเมี่ยว เก่านะจะเกินร้อยปีไปแล้ว โอ้โห ในเขตบ้านนอกไกลๆยังมีวัดโบราณอย่างนี้ด้วยนะ อื้อหือ เก่ามากๆเลย นี่มีรูปมีเลอฟอแต่เป็นมีเลอฟอรุ่นเก่าแก่มากเลย หลังคาอะไรต่าง โอ้โห โคตรจะเก่าเลย สิ่งก่อสร้างโบราณมาก บ้านที่พัก นี่เข้าไปตั้งหลายชั้น ดูแล้วมันอาจจะไม่มีพระเลย เป็นเหมือนกับเป็นบ้านของฆราวาสไปซะแล้ว รูปทรงก็โบราณมากๆ เป็นผู้หญิงสามคนสามแบบ เชื้อหางผู้ตู้ ยังมีเทพเจ้า โบราณโบราณเขาอีก โอ้โหลึกเข้าไปได้เรื่อยๆ สุดท้ายเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นพระพุทธเจ้า อืม เก่ามาก เก่าจนเรากลัวเพราะไม่มีคนเลย วัดกวนอิมซื่อนี่เป็นตัวอย่างที่ว่าไม่มีพระอยู่เลย แล้วก็ เนี่ยกวนอิมซื่อนะ แล้วก็มีแต่ฆราวาสอยู่กัน วัดเก่าแก่มากสวยงามมาก ในประเทศจีนที่ วัฒนธรรมพุทธไม่ใช่เป็นหลัก แล้วก็สำคัญคือยังมีห้องเล่น การพนันเล่น เขาเรียกว่าตามหมาเจี้ยง ก็คือเล่นก้อนๆแล้วมีตัวอักษรด้วย นี่เป็นหนึ่งในตัวแบบ ให้ถึงวัฒนธรรมดั้งเดิม แต่ว่าถูก เปลี่ยนแทนที่ไปแล้วด้วยรูปแบบอื่น นะตัววัดพวกนี้เก่าแก่มากๆมากๆนี่ ร้อยร้อยปีขึ้นไป รูปภาพก็ร้อยร้อยปีขึ้นไป สวยมากๆเนี่ยแตะเข้าไปเนี่ยโหดูดเข้าไปใน สี่ห้าร้อยปีได้เลยนะ แต่ว่า ไม่มีพระละ รูปทรงวัดสวยงามมาก มีลานกว้างๆให้คนสัมผัส แล้วก็ได้มาดูหลายๆแบบนะ แบบ วัดใหญ่ๆมีพระอยู่ก็ ตอนที่อยู่เซียนก็ได้เห็นไปแล้ว แต่นี่เป็นแบบที่ว่าไม่มีพระอยู่เลย แต่ว่าข้างใน พระกวนอิมอะไรต่างๆยังเก่าแก่มากเลย